อ๋อ สวยค่ะ อันนี้หนูต้องไปฉีดเรื่อยๆ มันมาจากแสงหน้าเวที 2 มกราอุบล คิวงานอยู่กับหนู ถึงธันวาเองค่ะ ส่วนมกรากุมภามีนา คือทุกๆเดือนนะถ้าทุกคนอยากรู้ไปถามพี่โต้งเลยนะคะ ถามพี่โต้งเลยว่ามีงานที่นี่จริงไหมจริงไหมแต่ถามแอนเนี่ยแอนบ่รู้เลยเพราะว่าคิวมันมาในส่งมา จริงๆก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ มีคิวแล้วแต่ว่าแค่พี่โต้งยังไม่แจ้งหนูเฉยๆค่ะ อันนี้จะลงไปซื้อยาใช่ไหมอะพี่มีซื้อแบรนด์ไว้ยัง <coughs> แต่หนูยังในกระเป๋าแดงอยู่นะ <coughs> ขอบคุณค่ะแม่ ฟ้าใส ไปเบิร์ดทุกกลุ่ม มาศรีสะเกษบ้างนะคิดฮอด ได้จ้า โอ้ยเป็นบอมากกับฝากผู้อื่นกอดอยู่23 พฤศจิกาอำเภอยางตลาด มีบางคนจะรู้คิวแล้วเพราะว่าเขาโปรโมทเนาะแต่ว่าถามแอนนี่ มีแอนก็ตอบบ่ได้บ่แม่นว่าบ่อยากตอบเด้แต่ว่าคือพี่โต้งเขาก็จะส่งมาให้แอนเดือนต่อเดือนอย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นคนดูแลคิวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนอยากทราบก็คือ ชัวร์ไหมจริงไหมอะไรเงี้ยจะได้วางแผนการเดินทางหรือว่าจะได้ หยุดงานลางานไว้เพื่อจะได้เจอกันอย่างเงี้ยค่ะก็ถามพี่โต้งได้เลย พี่บอยประชุม บ้านวังน้ำขาวอ๋อ เห็นป้ายงานกาชาด นี่เห็นบอว่าตาเฮาเว้าก็ถามเลย หนูบ่รู้ <coughs> คิวกาชาดก็ยังได้อยู่ค่ะ ปีนี้ก็น่าจะได้หลายจังหวัดอยู่ก็เป็นเฮียตีน้องเหมือนเดิม ที่ดูแลเนาะ รอพฤศจิกา ลพบุรี ใช่ แข่งเรือพลพิสัย6พลพิสัยเจอกัน เมื่อกี้กับขี้พานแบบว่า พี่น้องไปเบิ้งบังไฟพญานาคเนาะ ค่ะ อยากคือได้เขามาเบิงคือเขามาเบิงเป็น แม่สุพิธา ขอบพระคุณมากๆค่ะ หนูจะเป็นคนที่แพ้ยา ฉีด ทุกๆประเภท แล้วก็ มันบ่เป็นอย่างดอกคือเรารู้ว่าเราแพ้อะไรเราร่างกายเราไม่ชอบอะไรอะไรเงี้ยค่ะ หนูจะเป็นคนที่สังเกตตัวเองมาตลอดหนึ่งน้ำอุ่นหนูจะไม่กินเลยเพราะน้ำอุ่นทำให้หนูเสียงแห้งและแหบ สองก็คือยาฉีดยาพ่นคอทุกๆอย่าง หนูก็เป็นคนที่แพ้แต่คนที่ใช้ได้คือพี่บอย อันนี้ก็ไม่ถูกแต่ต้องขอบคุณทุกๆคนที่แนะนำนะคะว่าแบบ กินน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากินบ่ได้ น้ำผึ้งมะนาวร้อนๆอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยยิ่งกินยิ่งแห้งยิ่งแหบ เวลาจะเข้าอัดต้องกินน้ำอุณหภูมิห้องปกติน้ำที่ไม่เย็นนะคะปกติเลยอันนี้ได้ แต่ก็พยายาม กินน้ำบ่อยๆมีน้ำกินบ่ล่ะห้อง พี่กุ้ง อ๋อมีขวดมีอยู่อันนี้ของพี่แอนนี่แหละ อยากให้ อ๋อค่ะ มกรานี่ก็มีใต้อยู่นะงานหนึ่ง มันเป็นคิวงานที่เขาซื้อไว้อ่ะ ในภาคกลางนี่นะคะแต่ว่าเขาก็ดีลกับร้านทางภาคใต้หนูจำไม่ได้ว่าจังหวัดอะไร ต้องถามพี่โต้ง ประจวบบ่ ที่เขาต้องบินไปอ่ะ ใช่ค่ะรอมา ลำบวงสรวง ของจังหวัดขอนแก่นด้วยกัน28แล้วก็ชมขบวนแห่นะคะวันที่29แอนอดีพี่บอยสิริชัยแล้วก็เต้าหยองนะคะ อ้อมเมืองขอนแก่นเลยพี่น้อง พอกันจ้ะ ร้านชมจันทร์ นครศรีธรรมราช ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ หนูจะไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันนู่นแหละ ในไลฟ์สดกลุ่มปิดของเสียงวิหกนะคะ ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลย ขอบคุณดาว 7,164 ดวงด้วย